สันเปิดเอแต่กูสเตทฝาดโทษทีแล้วคนละเวทมันคนละเกตว่าถึงมันดิดมาทั้งหมดมันยังเด็กๆอ่ะกูฟังเสียงหีตดยังมีสเต็ปกว่าไปว่ามึงกลับไปเสพกันโดนกูเตะปากมึงบ่นว่าอยากรวยคุยเล่นเป็ดบาทไม่ได้หายกูแดกอย่าเสื่อมมาเอ็ดได้แก่สันดานเฮียอย่าเอาเป็นแบบอย่างกูไม่ให้เลสเปกกูมีแต่เย็ดเป็ดแต่กูฟ้องแม่มึงแน่ได้พ่อมึงแอบไปเย็ดเด็กแล้วกูตบมึงดังไปไม่ต้องมีเสียงเอฟเฟกต์กันที่ดิดกูมาไม่มีราคามันยังไม่เจ็บเจ็บเจ็บไม่ใช่กี่อัดใบพ่อมึงไปตายไปกับโลลูนเอาสเต็ปไปเทียบหน้าเหมือนกับโบทูธแล้วกูดักมึงร้องไห้อยู่ในยูทูบมึงทำกลางทำซ่าเดี๋ยวเบ้าหน้ามึงมาดู
อุ้ย ไม่ใช่ละ เห็นปะ เห็นปะ
กี่หัวเข้าแคลน
ตุ๊ดไอเด็กเหี้ยมากันเป็นฝูงโจรกูเก็บเรียบพวกมึงเบี้ยวเป็นเสือโดนงูเด็ดเขี้ยวแล้วมึงโดนตำรวจจับแอบกูเด็กเหี้ยวโถเด็กเหี้ยระดับมาต่างกันมันห่างกันเจ็ดชาติโดนกูบาเฟียมันคงจะเจ็บปวดมากแต่ต่อไปไม่โดนด่าเดี๋ยวมึงจะโดนขวดฟาดหรือจะตรงมึงอย่างดีแต่เอาตำรวจไปตรวจบ้านแล้วจะวัดโอสคูลหรือว่าเลแบ็กมึงหิวคำหิวฟาร์มเดี๋ยวกูเปย์แรปกูฟัง
12 ครับ 12 วิ่งผ่านวิ่งผ่านผมตายเลยเขาดูเห็นปะ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
P9D แล้วก็เอซับที่แดกบิ๊กแล้วมันเมาพวกกูเทแคปมึงไม่มีสิทธิ์จะเทียบกูมึงกลับไปนอนน้องตั้งแต่หัวจะหลดตีนให้มึงบองย้อนเปรียบกูมหาสมุทรแต่มึงน้ำคลองน้องมึงดิดกูไม่ได้ครึ่งไม่ต้องมองคอนคุยมึงโดนกูฆ่าตายแหลกเพลงมึงไม่ต้องทำมึงกลับไปเล่น Y8 แล้วกูเห็นมึงสายฟรีกูมีสกินควายแจกที่มึงโดนจานตีว่าลึกถึงงานไม้แม่